ทำ task หลักให้ผ่านนะง่ายนิดเดียว มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ให้เรามาที่ Facebook ของเราเลยค่ะ จากนั้นไปที่แว่นขยายนะคะ ให้เราไปหาเพจสยาม Selection to You พิมพ์หาเลยค่ะ ต้องเป็นหน้าตาตัวนี้นะคะ สยาม Selection to You เราต้องไปกดติดตามก่อน อ่าหน้าตาแบบนี้ ผู้ติดตาม ห้าจุดเจ็ด หมื่นคน ให้เราไปคอมเมนต์นะคะ โพสต์ สาม โพสต์ เนาะจากนั้นเราก็จะออกมาที่หน้าระบบนะคะไปมาที่เว็บไซต์ Selection เลย เข้ามาที่นี่เลยจ้า มาที่ My Account ถ้าใครที่ลงทะเบียนใหม่ ก็สามารถใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่อีเมลที่ตัวเองลงทะเบียนได้นะคะ มาที่โปรไฟล์ด้านล่างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็มาที่ Daily Task มาดูรายละเอียดข้อแรก อ่า เลื่อนขึ้นไปเลยค่ะ เลื่อนขึ้นไปนะคะ อย่าลืมคัดลอกแฮชแท็กตัวนี้เลย คัดลอกไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปพิมพ์นะ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ตกตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ผ่านอีก อ่า เลื่อนขึ้นไปจนสุดเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาดาวน์โหลดแบนเนอร์ตรงนี้ ใช้นิ้วจิ้มไปที่แบนเนอร์ เมื่อตัวหนังสือขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลือกที่ดาวน์โหลดรูปภาพ จิ้มไปทีหนึ่ง อันนี้เคยดาวน์โหลดไปแล้วอาจจะดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กำลังดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราจะออกมาค่ะ ไปหน้า Facebook ของเรา ย้อนกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา มาที่รูปภูเขาตรงนี้ เราจะมาเลือกรูปที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่คือตัวนี้ ทีนี้เราก็พิมพ์หัวข้อก่อนนะคะ หัวข้อมาเป็นส่วนหนึ่งกับ selection หรือจะใช้คำว่า ถ้าคุณมีใจรักในงานไลฟ์อยากมีรายได้ไม่จำกัด สมัครเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์หัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เคาะหน่อยเคาะหน่อย แล้วเราก็วางแฮชแท็กที่เราคัดลอกมา แบบนี้ hashtag selection hashtag selection to you hashtag task พาปัง แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็กดโพสต์ต่อนะคะ เมื่อโพสต์เสร็จแล้วให้เรามาที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ ปุ่มแชร์ แชร์ไป story ของคุณ หาคำว่า story ของคุณให้เจอนะคะ story ของคุณ จากนั้นไปที่ A ใหญ่ A เล็ก แล้วพิมพ์คำว่า at ตัวนี้นะคะ สยาม สอเสือยยักษ์สลามามะ สยาม Selection พิมพ์ให้ถูกนะคะ Selection เคาะหนึ่งที to you แบบนี้เลย at สยาม Selection to you ใช้นิ้วลากขึ้นไปข้างบนค่ะ จากนั้นกดที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ขึ้นคำว่าแชร์ story แล้วอ่ะ เราก็จะมาคัดลอกลิงก์ไปส่งนะคะ มาที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้ค่ะ มาคัดลอกลิงก์ แล้วก็ออกไปส่งงาน หน้า Daily Task เลยค่ะ กดส่ง task นะคะ แถบสีแดง วางลิงก์แถวข้างบนสุดเลย มันจะมีสามช่องเนาะ ระวางแถวข้างบนสุดนะคะ ใช้นิ้วเราเลื่อนขึ้นไป เห็นคำว่าส่ง task กลับสู่ My Daily Task เรียบร้อยค่ะ task หลักเราจะทำสามข้อก็ได้ แต่แนะนำว่าสำหรับคนใหม่นะคะ ให้ทำทีละข้อเนาะ ถ้าเราทำไปแล้วไม่ผ่านเรายังมีโอกาสแก้ตัวอีกสองครั้งไง task หลักเขาให้ทำสามครั้ง สามข้อนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อ แต่บริษัทให้เราทำแค่สามข้อ ถ้าเพื่อความปลอดภัยนะคะ ทำทีละข้อ ถ้าข้อนี้ผ่านเสร็จปั๊บ เราก็จะได้ไปทำ task เก็บคะแนน นี่แหละค่ะเทคนิคง่ายๆในการทำ task หลักนะคะ การทำ task หลักมันง่ายนิดเดียว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์กับทีมงานด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย